ได้ปืนแล้ว ไปตรงนั้น
Double kill. Triple kill.
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
Quadra kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
ขอบคุณนะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
พบศัตรูแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ไปตรงนั้น
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
Dominating.
ไปตรงนั้น
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก เอาลงไงไหวอะ
Unstoppable. Rampage. Killing spree.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
ขอบคุณนะ
Killing spree.
เข้าวงเร็ว
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
Killing spree.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
Killing spree.
ไปตรงนั้น
Killing spree.
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
เข้าวงเร็ว ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
เข้าวงเร็ว
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
ระวังด้วย
ไปตรงนั้น
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ระวังด้วย
ได้ปืนแล้ว ระวังด้วย
ช่วยด้วย
ไปที่คลังแสง
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
Triple kill.
หมดตี้ตึงนี้เอาลงไงไหวอะ
Quadra kill. Dominating.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
ขอไอซ์วอลหน่อย
Team wipeout.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
Rampage.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวกแตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
ไปตรงนั้น
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอนมา
ระวังด้วย กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ระวังด้วย ไปตรงนั้น ไม่พบเป้าหมายในระยะ
Team Wipeout.